คุณพี่สุดหล่อท่านเนี้ยเขาเป็นคนพะเยาเข้ามาโดยไม่ได้นัดหมาย ส่วนช่างโนน่ะ <laughs> เขาเป็นคนมีความพยายาม
มึงพยายามยัง
<laughs> คุณพี่สุดหล่อเขาบอกว่าไม่ได้นัดคิวแค่ลองขี่ผ่านมาหน้าร้านเฉยๆ และเห็นคิวมันว่างอยู่ช่องนึงไงเลยจัดเป็นชุด Happy Meal โช้คแผ่น underguard แขนปรับ camber และคุณพี่สุดหล่อเขามาสะกิดว่าล้อหน้ามาดูโล่งๆอะพี่ <laughs> เอาพูดมาอย่างนี้ก็จัดไปสิครับ ชุดเบรก AP หน้าหลังพร้อมกับอุปกรณ์ติดตั้งชุดหน้าคาลิเปอร์สีแดงแจ๋ขนาด 6 pot ชุดหลังคาลิเปอร์ขนาด 4 pot มาพร้อมกับชุดเบรกมือไฟฟ้า จับคู่กับฮับกลางสีเงินลายจาน Type 3ขนาดจาน 355มิลลิเมตรชุดโช้คเลือกใช้เป็นแบรนด์อีสาน Profender อยากได้ feeling นุ่มๆขณะเดินทางก็ต้องตัวนี้เลยครับ เพิ่มความแข็งแรงใต้ท้องด้วยแผ่น underguard อันดับแรกก็ขอ wrap กันรอยไว้ก่อนครับ จากนั้นก็ทำการถอดโช้คอัพตัวเก่าออกมาตัวรถครับเริ่มทำการ setting โช้คอัพสตาร์ปเกลตัวใหม่ตาม manual ที่ทางแบรนด์ได้กำหนดไว้ และใช้เวลาเพียงไม่นานโช้คอัพคู่หน้าและคู่หลังพร้อมกับแขนปรับ camber ก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยครับมาต่อกันที่การติดตั้งชุดเบรกกันดีกว่า detail ในการประกอบไม่ต้องห่วงเลยครับทางเราใส่ใจทุกจุดครับมาต่อที่ขั้นตอน